ดูน้ำนะครับ 1 นิ้วนะฮะพุ่งเลยครับ 1 นิ้วพุ่งๆเลยนะครับ ต่อลงสระนะฮะสูบลงสระไว้รดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเอาแน่นแล้วเว้ย คลายก่อนไม่เข้ากัน
กามึงดีขึ้นยังนี่จ้ะ อึอะอึอะอยู่เออช่าง ลงคลิปผิดเปล่าดีกว่า
ขึ้นมาไม่ใช่ ตัวกลางมัน เดี๋ยว
เสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้เป็น ชุดที่2นะครับ 460 วัตต์นะฮะ6แผงเหมือนเดิมนะครับ ที่ระยองนะฮะก็สวนตรงข้ามกันเลยครับ ชุดนี้ใช้กับปั๊ม1แรงนะครับยี่ห้อแฟรงกินนะฮะ ชุดนี้ใช้กับปั๊มยี่ห้อแฟรงกลินนะครับ1แรงนะฮะ150 วัตต์ ดูน้ำนะครับ1นิ้วนะฮะพุ่งเลยครับ1นิ้วพุ่งๆเลยนะครับ ต่อลงสระนะฮะสูบลงสระไว้รดทุเรียนนะครับ